สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะพาทุกคนนะคะ มาผัดหมี่แบบลาวแท้นะคะ สูตรนี้คุณแม่ได้สอบถามจากสามีบอกสูตรและวิธีทำมานะคะ คุณแม่ก็จะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ทำทานกันนะคะ สูตรนี้เส้นสีเหลืองทองสวยงาม ซึ่งเราจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงที่ทานแตกต่างจากผัดหมี่บ้านเรานะคะ ผัดหมี่โคราช ผัดหมี่อีสานก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะคล้ายๆกันแต่กรรมวิธีการทำก็จะแตกต่างกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ คุณแม่ได้ลองทำแล้ว เส้นจะมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ไม่เกาะติดกัน ไม่กอดกันนะคะ ถ้าใครผัดหมี่เส้นเล็กแล้ว เส้นเกาะติดกันมาดูสูตรวิธีการทำพร้อมคุณแม่เลยค่ะ รับรองเส้นสวยงามนะคะ เหนียวนุ่มด้วยค่ะ ในส่วนของเครื่องเคียงนะคะ เราก็จะทานคู่กับแคบหมูกากหมูก็ได้นะคะ เลือดแล้วก็ไข่ ไข่นี่เอาไปเจียวแล้วก็มาหั่นเป็นฝอย ผักก็แล้วแต่ชอบนะคะ มีผักอะไรเราชอบทานก็ทานคู่ได้ จะปรุงรสเป็นใส่พริกป่นใส่มะนาวแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ คุณแม่ก็จะเจียวกากหมูก่อนค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะใช้น้ำมันจากการเจียวกากหมูครั้งนี้มาเจียวไข่แล้วก็มาผัดเส้นนะคะ เจียวไปจนกว่าเราจะได้กากหมู อย่าให้ไหม้นะคะ ได้ประมาณนี้เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ในส่วนของน้ำมันกากหมูเราจะเอาไปกรอง ไม่ให้มีเศษสีน้ำตาลนะคะ ให้ใสที่สุดนะคะ แล้วเราจะนำมา เจียวไข่แล้วก็นำไปผัดเส้นค่ะ ถ้าเราไม่กรองไข่เจียวเราก็ไม่สวย เส้นก็ไม่สวยด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเกล็ด สีน้ำตาลของหมูอยู่นะคะ คุณแม่ก็ล้างกระทะเสร็จแล้ว แล้วก็นำน้ำมันที่กรองนำมาใส่กระทะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเจียวไข่ก็วันนี้ใช้3ฟองค่ะ ก็ตีๆเสร็จแล้วเราก็นำลงไปทอดในกระทะเลยนะคะ ก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ก็อย่ารสจัดมากนะคะ เพราะเราจะต้องไปทานคู่กับผัดเส้นนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวหรือว่าน้ำปลาลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะ ในระหว่างนี้คุณแม่ก็ต้มน้ำนะคะ เพื่อที่จะรอให้น้ำเดือด เพื่อที่เราจะเอาไปต้มเลือดนะคะ เลือดที่ได้มาจากตลาดเราก็หั่นเป็นชิ้น แล้วก็ไปต้มให้เขานิ่มนะคะ เวลาเรามาทานคู่กับ ผัดหมี่ก็จะนิ่มไม่แข็งอร่อยดีค่ะ น้ำเดือดแล้วคุณแม่ก็จะนำเลือดลงไปต้มค่ะ ต้ม 1-2 นาทีพอแล้วค่ะ ไม่ต้องนานมาก ไข่คุณแม่ก็ ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะเอาไปหั่นฝอยนะคะ พอหั่นไข่เสร็จแล้วก็มาตักเลือดออกจาก น้ำเดือดอย่างนี้นะคะ ไม่ได้เดือดมากค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะผัด อุปกรณ์คุณแม่พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเส้นแล้วก็เครื่องเคียงเครื่องปรุง วันนี้เราจะ ทำผัดหมี่โดยไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเทียมสับนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำมันที่เหลือจากการทอดไข่เจียวไข่เมื่อกี้นะคะ ให้ไฟอ่อนๆอ่อนเลยนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป 80 กรัม หรือก็1ถ้วยกะเอาก็ได้ค่ะ เราจะผัดแบบนี้นะคะ ไฟอ่อนประมาณ 1 นาทีเขาจะเริ่มละลายนะคะ ขั้นตอนนี้คือเทคนิคการทำสีของเส้นนะคะ ถ้าเราอยากได้สีเข้มเราก็ต้องผัดให้นานๆให้สีเข้ม แต่ถ้าเราทำไฟแรงน้ำตาลจะไหม้แล้วก็จะขมนะคะ คุณแม่ก็พอใจเท่านี้และประมาณนี้ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ความร้อนเขามีความร้อนมากๆเลย ให้ใส่กระเทียมสับลงไปผัดเลยนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมมากๆเลย คุณแม่ลืมกด ถ่ายวิดีโอนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วตามด้วยน้ำเปล่าทีละนิดนะคะ เพื่อละลายน้ำตาล น้ำเปล่าเนี่ยเราจะใช้ประมาณ 500 ml ต่อเส้น 500 กรัมนะคะ เราจะใช้ปริมาณเท่ากัน เราทยอยใส่น้ำนะคะ แบบนี้ ระหว่างนี้นะคะ ต้องคนเพื่อให้น้ำตาลเขาละลาย ถ้าเราเทน้ำลงไปครั้งเดียวนะคะ น้ำตาลที่เราผัดกับน้ำมัน มันจะเป็นแผ่นปึก แล้วก็จะละลายยากนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนแบบนี้ค่ะ ระหว่างนี้เราจะปรับไฟให้แรงนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะปรุงรสค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ รสชาตินี้ตามชอบนะคะ ใส่ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำ ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาก็ได้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวก็ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือสูตรที่คุณแม่ทำวันนี้นะคะ รสชาติจะออกมาพอดี น้ำตาลที่เราใส่เคี่ยวกับน้ำมันก่อนหน้านี้ประมาณ 80 กรัม เขาจะไม่ค่อยมีรสหวานค่ะ ความหวานเขาจะถูกลดลงจากการผัดกับน้ำมันนะคะ เราก็ต้องเพิ่มรสชาติของน้ำตาลเข้าไปอีก เพราะรสชาติคุณแม่ชิมแล้วก็ โอเคนะคะ ตอนแรกยังไม่ได้ใส่ น้ำตาลเพิ่มเขาก็จะขาดหวานนะคะ ตัวนี้อาศัยการชิมรสด้วยนะคะ จะไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เสน่ห์ของผัดหมี่ลาวสูตรนี้นะคะ ก็คือเส้นที่เราทานนะคะ จะไม่มีกลิ่นซีอิ๊วดำเลย เส้นจะมีความหอมอร่อยนะคะ เส้นเหนียวนุ่มไม่ติดกันไม่อมน้ำมันนะคะ เราจะสังเกตว่าคุณแม่ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะเลยค่ะ แต่เส้นออกมาเงางามมากๆเลยนะคะ เราจะปล่อยให้น้ำเดือดไปแบบนี้นะคะ ประมาณ 1-2 นาทีค่ะ แบบไฟแรงแบบนี้เลยนะคะ ชิมรสชาติให้พอดีนะคะ จะออกหวานนำเค็มตามนะคะ น้ำซอสเคี่ยวได้ที่แล้ว นำเส้นที่เราเตรียมไว้นะคะ มาลงในน้ำซอสแล้วก็คลุกเคล้าให้เส้นกับน้ำซอสเข้ากันให้ทั่วถึงเลยนะคะ พลิกขึ้นพลิกลงนะคะ ระหว่างนี้เรายังใช้ไฟแรงอยู่นะคะ เมื่อเราคลุกเคล้าเส้นกับน้ำซอสเข้ากันดีแล้วให้ปรับไฟลงที่ระดับกลางจนค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณสัก2นาทีค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าน้ำจะแห้งเร็วแล้วเส้นจะไม่สุก แล้วก็ทำให้ติดกระทะด้วยค่ะ เราผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสังเกตว่าน้ำซอสที่ก้นกระทะจะเริ่มแห้งนะคะ เส้นเราก็จะสุกแล้วก็นิ่มแล้วก็ดูดน้ำซอสเข้าไปพอดีเลยค่ะ พอน้ำซอสแห้งเราก็จะปิดไฟเลยนะคะ เส้นก็สวยงามแบบนี้ค่ะ สีทองอร่ามเลยนะคะ แล้วเราก็พร้อมจะจัดเสิร์ฟนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาแยกเส้นที่กอดกัน จะสังเกตว่ากอดกันนิดเดียวนะคะ เส้นจะแยกง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ ทำแบบอุ่นๆหลังจากปิดแก๊สเนี่ยค่ะ คุณแม่ดึงให้ดูนะคะ เส้นสวยงามมากๆค่ะ ไม่ขาดด้วย ไม่อืด แล้วก็ไม่กอดกันนะคะ แยกง่ายมากๆ เสร็จแล้วเราจะนำเครื่องเคียงนะคะ ถั่วงอกผักต่างๆนะคะ แล้วก็เลือดกากหมูไข่นะคะ ลงไปใส่คลุกเคล้าให้เข้ากันจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ